สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวกับเลดี้ค่ะ มื้อนี้มีตำบักถั่วค่ะทุกคนค่ะ ตำเองพร้อมค่ะ ตำบักถั่วส้มผัก ส้มผักเสี้ยนค่ะทุกคนค่ะ อุ๊ย แซ่บๆ แหม เอฟซีลาวให้มาเด้นี่ มีแกงเห็ดค่ะทุกคนค่ะ แซ่บๆ ค่ะ แกงเห็ดนี่ เห็ดเข็มนี่เวลาเฮาแกงคือจั่งเห็ดปวกไก่น้อยค่ะ เลดี้มักมากค่ะทุกคนค่ะ แกงเองคือกันค่ะนี่ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะมื้อนี้ <laughs> มีปิ้งปลาดุกค่ะทุกคนค่ะ มาเด้อค่ะเด้อทุกคนเด้อ โอ้ย กินข้าวนำกันค่ะ แกงเห็ดนะ แซ่บๆ นะ โอ้ย มักหลาย พุ้นนะ <laughs> มีแต่แนวมักๆ เด้อมื้อนี้ ส้มผักเสี้ยนนะ เอฟซีมาแต่บ้านค่ะทุกคนค่ะ เอาส้มผักเสี้ยนมาฝากเลดี้นำ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ตำบักถั่ว มีข้าวเหนียวค่ะทุกคนค่ะ เอาข้าวเหนียวห่อเดียวบ่เลดี้สั่น เลดี้ก็อิ่มอยู่ดอกพุ้นละ <laughs> มาเด้อค่ะเด้อทุกคนค่ะ กินข้าวเด้อค่ะ